อาจจะเป็นแค่คนที่เธอไม่เคยจะหันมอง อาจจะเป็นแค่คนที่เป็นได้เพียง
สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็เป็นสัปดาห์ต่อจากสัปดาห์ที่สี่สัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราจะทำการทดลองต่อจากสัปดาห์ที่เราทำไปทั้งหมดสี่สัปดาห์ด้วยกันนะคะ เพื่อดูปฏิกิริยาของสุนัขนะคะ วันนี้ก็ได้มาที่บ้านของหญิงนะคะ เพื่อดูปฏิกิริยาของสุนัขต่อนะคะ ว่าเขาจะมีปฏิกิริยายังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะลองเรียกเขานะคะ ตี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  มาแล้วค่ะ เริ่มคุ้นคนแล้วนะคะ สังเกตได้นะคะ ขอมือหน่อยเร็วๆตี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  วันนี้ขี้เกียจนะคะ เราจะลองสั่นกระดิ่งดูนะคะ ว่าเขาจะมาเปล่า ตี มานี่แล้วนี่นี่ของกินแล้วเร็ว ตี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  มานี่มานี่นี่ ขอมือหน่อยเร็ว ขอมือหน่อยเร็ว เริ่มจะรู้นะคะ ว่าถ้าไม่มีของกินเขาจะไม่ทำนะคะ ต้องมี ของกินเพื่อมาเป็นตัวกระตุ้นนะคะ ให้เขามีแรงขับที่จะทำตามเราหรือว่าจะวิ่งเข้ามาหาเราหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันนะคะ ว่าถ้าเราทำตามขั้นตอนเนี้จะเป็นยังไงต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับอาทิตย์นี้นะคะ เราก็มาต่อเป็นสัปดาห์ที่ห้าแล้วนะคะ เพื่อเราที่จะเราจะมาดูการเรียนรู้ของสุนัขนะคะ ว่าตีกับปีโป้จะมีปฏิกิริยายังไงต่อนะคะ เนื่องจากเราใช้ทฤษฎีการวางเงื่อนไขแบบคลาสสิกของพาฟลอฟนะคะ คือการที่เราได้ให้อาหารสุนัขไปนะคะ แล้วจะดูว่าสุนัขจะมีการเรียนรู้และมีพฤติกรรมต่อเรายังไงนะคะ แต่หลังจากที่เราได้ทำการทดลองไปสี่สัปดาห์ ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ สุนัขเกิดการเรียนรู้เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ ดูได้จากเดี๋ยวเราจะลองเรียกเขามาดูนะคะว่าถ้าเราไม่ให้อาหารเขาเนี่ยค่ะ เขาจะมีปฏิกิริยายังไงนะคะ
ใช้กระดิ่งเรียก
ตี
กระดิ่งเรียก
เราใช้กระดิ่งเรียกก่อนนะคะ
มาออกค่ะมาออกค่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วนะคะ
ก็ยังไม่เข้า
ตัวนี้จะ alert มากเลยนะคะ
หัวค่ะ
ปีโป้
ตีมา
ปีโป้มานี่
ตีมา มาแล้ว
ตีมาแล้วเร็ว ขอหน่อย ขอมือหน่อย ขอมือหน่อยเร็วๆเห็นไอ้หญิงแล้วไม่เข้ามาหาฉันไอ้หญิงไม่ต้องความจริงไม่ต้องให้อาหารก็ได้
หญิงมันถือ
เมื่อกี้เราไม่ได้ให้อาหารเขาเขาก็จะทำได้นะคะ แต่ตอนนี้เราเอาอาหารมาล่อเขาก็จะเห็นอาหารมากกว่านะคะ เขาจะทำก็ต่อเมื่อมีอาหารเท่านั้นนะคะ ขอมือหน่อย ดีมาก ดีมาก เก่งมากปีโป้ละปีโป้ ขอมือหน่อยดิปีโป้ขอมือหน่อยเร็ว ปีโป้ ปีโป้ ตีเดี๋ยวก่อนขอปีโป้ก่อน ดีมากเล่นหัวเล่นหาง
ขอก่อนค่ะ อ่า
เออเก่งมาก ตีอะ เก่งมากเก่งมาก
เออ
เก่งมาก
ค่ะนะคะจากที่เห็นนะคะสุนัขนะคะเมื่อพอเรา มีกระดิ่งนะคะมาสั่นให้เขาให้เขาได้ยินเนี่ยเขาก็จะรู้ว่าเขาต้องทำอะไรและเขาต้องทำยังไงเขาถึงจะได้สิ่งของที่เขาต้องการนะคะ อย่างเช่นกรณีนี้นะคะ เมื่อเราสั่นกระดิ่งเขาจะรู้ได้ได้ทันทีเลยนะคะ ว่าเขาต้องยกมือเพื่อที่จะขอเพื่อพอเขาขอเสร็จปุ๊บพอเขาได้อาหารเขาก็จะทำต่อเรื่อยๆนะคะ
เสี่ยง ไหม ใครว่ามันไม่เสี่ยงแต่ใจมันอาจที่
สวัสดีค่ะ อาทิตย์นี้นะคะก็เป็นอาทิตย์ที่หกที่เราได้เออเขาเรียกว่าไง นัดมาแล้วก็มาเราจะมาฝึกสุนัขเหมือนเดิม ซึ่งหลักการฝึกก็ใช้กฎการวางเงื่อนไขของพัฟล็อกเหมือนเดิมนะคะก็คือ ขั้นตอนแรกก็คือเราจะให้ มันเนี่ยเห็นเนื้อก่อน
วันนี้เราเอาไส้เป็นไส้หมู
อ่ะไส้หมูกับหมูนะคะ
ไส้หมู ไส้หมู หมากินไส้หมู เอาละ
หมากินไส้หมา
ตีเอ้ย
มันเห็นแล้วนะคะ
ว่าเอามาให้
อ่ะสิ
ตี
ขึ้นมา ขึ้นมาดีๆ ขึ้นมาดีๆ
อีกตัวหนึ่งอะ
ปีโป้ โอ้ปีโป้เจ้า
ปีโป้
มา
โอเค
ปีโป้มา สีอย่าเพิ่งเอาไปก่อนไปก่อน อ่ะปีโป้
ร้องนี่ดิ
ลองให้มันนั่งไหม
อ่ะขอ
เออ ลองให้ตีนั่งดูดิหญิงลองให้ตีนั่ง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 ดิ
ตีนั่งก่อนนั่ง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 เงี้ย
เออนั่ง
เดี๋ยวนะ
นั่ง
นั่ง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 
เอาสายยางฮัด คอมันตายแล้ว
นั่งนั่งลงนั่งลงเนี่ยนั่ง
นั่งนั่งแล้วให้ถ้านั่งให้กินไส้
กดเบาๆ เออถ้านั่งให้กินไส้นั่งก่อน
มึงนั่งก่อนดิ นั่ง
นั่งสินุกนั่งสิ
ตีอะนั่ง
นั่งสิ
นี่ให้ นั่งก่อน
นั่งสิ
นั่งก่อน
ยังยัง
นั่งลงอ่ะ
ตีนั่งก่อนเอาตีอยู่อย่างนี้ใช่ไหมตีนั่งนั่งนั่งเออ
เนี่ยลงมา
เออ
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ตีเออ นั่ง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 
ถ้าทำอย่างเงี้ยจะให้นั่งอยู่เฉยๆ
นะ นั่งก่อน เนี่ยอย่าโปโป้อะ
ยังยัง ตีนั่งนั่งนั่งอ่ะถ้าสมมติถ้าตีนั่งอย่างนี้เอาพี่พี่กดอ่ะพี่กดตีนั่งดิ
โอ้
อ่ะ ขั้นตอนที่สองก็คือเราจะสั่งสั่งกระดิ่ง ตี ตี โอ้โหโห อ่ะตีตีขอมือหน่อย
อือ
ป้อขอ
ยังยัง
ป้อขอ ป้อขอ ขอ
มึงเขาถอยออกไปมาเหรอบ้องเขาถอยไป
ตี
มาสิขอ
ถอยออกมาหน่อยนึง
ขอไปหน่อยขอไปขอ
ถอยออกไปถอยออกไป
โอเค
ร้อนอ่ะเอาถอยออกไปถอยออกไปนี่
บัดใจก็อยู่ตั้งนี่มันดะดำไงมึงเอง
ขั้นตอน ขั้นตอนที่สามขั้นตอนสุดท้ายเราจะให้มันใช่ปะ
ยังยังยัง
สุดท้ายที่ไหน
ขั้นตอนสุดท้าย
ไม่ขั้นตอนที่สามอยู่
ขั้นตอนที่สาม
เรา
เออ
ที่สี่
จะสั่นกระดิ่งพร้อมกับไอ้ให้อาหารนะคะ
อ่ะ มา เออดำหมดแล้วกู นี่
เสือดำ
อ่ะปีโป้
แกให้ปีโป้เดี๋ยวฉันเอาให้ตี
อันนี้คือเสียงเพลงเบาๆอ่ะจากข้างบ้าน
อ่ะ ขอมือหน่อย นี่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 โอ้ยหญิงว่ามันสนใจอ่ะ นี่นี่
นั่งลงค่ะ
นั่งก่อน
มืดมึง
ปีโป้สั่งง่ายไอ้ตีสั่งยาก
เออดื้อจังวะ
ปีโป้รู้แล้วนะว่า ถ้าเวลาเอาอาหารต้องยกมือ น่ะเห็นไหมไม่ต้องบอก
เออ ไม่ต้องขอ ขั้นตอนสุดท้าย
ขั้นตอนสุดท้ายเราจะสั่นกระดิ่งเฉยๆ ดูซิว่ามันจะมีปฏิกิริยา
เราจะสั่นกระดิ่งเฉยๆใช่ไหมเอาแกสั่ง
เออเนาะเออเนาะเอาบอกห้องมันไปเหรอ
เหรอ
ห้องมันไปมึง ไปไป
เรียก
ขอ
ไป
เรียกมันไปดิดูดิมันจะว่า
ไป
หญิงมันต้องเป็นแกเอา
เออ
เรียกแล้วลองวิ่งดิมันจะวิ่งตามปะ
แกแกแกปิดตาที่ที่หนึ่งหรอคะ
เออ
ต้องจืดเลย
ปีโป้ตี
เพราะอะไรทำไมถึงไม่กลัว
อันนี้มา
ก็มันถือว่ามันทุกอย่างพร้อมแล้ว มันจะไปเอาใครก็ได้
อ่ะปีโป้นั่งลง
แต่นี่เรื่องอยู่ตอนนี้
ก็นั่งลงขอ อ่า
โอเค
เมื่อไรก็ใช่เธอ
ตอบทุกคำถามของเธอ
ใช่เธอ
คนเดียวที่ฉันนั้น
สวัสดีค่ะสำหรับอาทิตย์นี้นะคะก็เป็นอาทิตย์ที่เจ็ดนะคะ หรือว่าสัปดาห์ที่สามของการทดลองช่วงที่สองนะคะ
นี่ก็พูดซะยาก
เราก็จะมาดูนะคะว่าทฤษฎีการเรียนรู้หรือว่าพฤติกรรมของสุนัขนะคะ จะมีปฏิกิริยาเป็นยังไงมั่งนะคะ สำหรับอาหารที่เราใช้ เพื่อศึกษาพฤติกรรมการเรียนรู้ของสุนัขในวันนี้นะคะ ก็เป็นหมูกรอบนะคะ
หมูกรอบออกมาออกมา
อาหารของเราก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ ในแต่ละอาทิตย์นะคะ
เพราะหมาบ้านนี้กินได้ทุกอย่างค่ะ
เดี๋ยวเราจะเริ่มเริ่มกันเลยนะคะ
ขั้นตอนแรก
ไปดูกันนะคะ ว่าขั้นตอนแรกถึงขั้นตอนสุดท้าย พฤติกรรมการเรียนรู้ของสุนัขจะเป็นยังไงบ้างนะคะ
ขอ ขอก่อน ปีโป้นั่งลงค่ะ
โอ้ตายตายตาย
ขอ อ่ะ
หิวขึ้นเว้ย
อ่ะ ขออีกทีนึง ขอ
อ่ะ
โอเค เอาไป
ค่ะ ต่อไปนะคะ หลังจากที่เราลองให้อาหารแล้วนะคะ ต่อไปก็คือเราจะลอง
อะไรนะสั่นกระดิ่ง
สั่นกระดิ่งเฉยๆนะคะ
อยู่นี่อยู่ตลอดเวลา
เก๊กก่อนเขาเก๊กก่อนเด้อ
ปีโป้ปีโป้
มาปีโป้ขอ ขอ
ตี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 
ขอก่อนขอก่อน
นั่งลง
โป้นั่งลง ขอ
อาทิตย์ที่แล้วพี่สอนนั่งได้
อ่าขอ โอเค
นั่งลงนั่งลงนั่งเนี่ยนั่ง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  ไม่ได้ไปหยอกนั่ง
โอเคค่ะ
สำหรับขั้นตอนที่สามนะคะก็เหมือนที่เราทดลองมาก็คือ
สั่นกระดิ่ง
เราจะสั่นกระดิ่งพร้อมให้เห็นอาหารไปด้วยนะคะ
อืม
ปีโป้
ตีมา
สองมือสองมือขอ
ตี
ขออีกขออีกหน่อยขออีกหน่อย
ตี
ขออีกหน่อยเนี่ยขออีกหน่อย
อ่ะพี่โป้ขอ โอเค ขั้นตอนที่สี่สั่นกระดิ่งเหมือนเดิมสั่นกระดิ่งแล้วก็ขอ
ขั้นตอนที่สี่นะคะก็คือจะสั่นกระดิ่งเฉยๆนะคะเพื่อดูว่า ระหว่างที่ไม่มีอาหารเนี่ยนะคะ สุนัขจะมีพฤติกรรมการแสดงออกเหมือนเดิมกับตอนที่มีอาหารหรือเปล่านะคะ
ขอมือหน่อย
ได้กลิ่น
ขอมือหน่อย ให้เลียให้เลียขอมือหน่อยเร็ว
ตีพี่บอกให้ลองนั่งดินั่งแล้วยกมือไหว้นั่งก่อน
มีการโคตรก้นนะ
นั่งลง ตบเบาๆพี่ตบเบาๆแล้วเนี่ยนั่ง
ไปก็เบา
นั่งลงเร็ว ตีนั่งลงถ้านั่งลงจะให้นั่งลง อันนี้เราต้องฝึกเขาอีกนานเลยนะคะ ค่ะสำหรับอาทิตย์นี้ก็ แค่นี้นะคะแล้วเราจะไปศึกษากันต่ออีกอาทิตย์สุดท้ายนะคะ
ฉันไม่เคยรักไม่เคยรู้ ว่าชีวิตมันดีเช่นไร
ค่ะสำหรับอาทิตย์นี้นะคะเป็นอาทิตย์ที่สี่ของการทดลองในเดือนที่สองนะคะเป็นอาทิตย์สุดท้ายแล้วนะคะของการทดลองการศึกษาพฤติกรรมของสุนัขนะคะ สำหรับการ อาทิตย์สุดท้ายนะคะเราก็จะทำการทดลองเหมือนเดิมนะคะเพื่อดูปฏิกิริยาสุนัขนะคะโดยเราจะเริ่มที่ขั้นตอนแรกเลยนะคะก็คือ สร้างความคุ้นเคยกับสุนัขโดยการให้อาหารเฉยๆก่อนนะคะเพื่อดูว่าเขาจะมีปฏิกิริยาตอบสนองยังไง จะมีน้ำอาการน้ำลายไหลหรือว่าจะเข้ามาหาเราหรือเปล่านะคะ
อาหารวันนี้นะคะ กระดูกหมู กระดูกหมูค่ะ
ยังยังยังพี่ไม่พูดไม่พูดทีนี้อยากพูด
อ้าวปีโป้มานี่ค่ะ มานี่เร็ว ปีโป้นั่งลง ขอจ้า
โอ้ยแดดร้อนอ่ะ เอาไปฝั่งนั้นอ่ะ ไม่ใช่กิน
กินกิน กินมันไปนั่งกินเอา
แต่ต้องรอหน่อยนึงนะคะวันนี้เพราะว่า
ต้องรอหน่อยนะคะวันนี้เป็นกระดูก
กระดูกเป็นกระดูกกินยาก
<laughs> ของชอบเวลากินคือจะไม่ไม่กิน ไอ้นี่
โอ้โหเรื่องใหญ่คุณเรียนแล้ว
ต้องหามุมของตัวเองค่ะ ตัวนี้ก็จะกินมุมนี้ ตัวนู้นก็จะไปกินมุมนู้นค่ะ อ่า ต่อไปนะคะเป็นขั้นตอนที่สองนะคะ เราจะสั่นกระดิ่งเฉยๆนะคะ เพื่อดูว่ามันจะทำปฏิกิริยายังไงต่อกระดิ่งนะคะ
เราบอกว่ายังยังยังเคี้ยวอยู่อยู่อะ
เก่งมากตีมา ยังเต็มปากอยู่เลยอะ ตีมา สูงสูง
สำหรับขั้นตอนที่สองนะคะ เราจะดูว่า ถ้าเราไม่ให้อาหารนะคะเราสั่นกระดิ่งเฉยๆนะคะ
มา สูงสูง
เขายังจะมีปฏิกิริยาตอบสนองกับเราเหมือนเดิมหรือเปล่านะคะ
มา อ่ะตีสูงสูง
เขายังจะมีอาการน้ำลายไหลวิ่งมาหาเรามีการสั่นหางแสดงการดีใจหรือเปล่านะคะ
เก่งมาก ต่อไป
สำหรับขั้นตอนที่สามนะคะ เราจะเอาอาหารให้พร้อมกับสั่นกระดิ่งไปด้วยนะคะ เพื่อให้เกิดการเรียนรู้มากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะคะ เพราะว่าบางทีขั้นตอนที่สองเนี่ยค่ะ มันอาจจะไม่มีไม่มีแรงกระตุ้นเขานะคะ คือไม่มีแรงกระตุ้นแบบว่าเป็นแรงขับให้เขาทำปฏิกิริยาตอบสนองต่อเรานะคะ เราจึงเพิ่ม การกระตุ้นตัวกระตุ้นด้วยนะคะ สิ่งเร้าก็คือกระดูกหมูหรือเป็นอาหารหมานี่นะคะ
โอ้ยตีจะครบตีเลย ปีโป้อ่ะ ขอ เจ้า อ่ะ ต่อไปขั้นตอนที่สี่
และขั้นตอนที่สี่ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ
เฮ้ยสั่นกระดิ่งนี้เหรอ
ก็จะสั่นกระดิ่งขึ้นมาเลยขั้นตอนที่สี่ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็จะกลับมาย้อนทำในขั้นตอนที่สองเหมือนเดิมนะคะ ก็คือการสั่นกระดิ่งเฉยๆนะคะ เพื่อดูปฏิกิริยาสุนัขนะคะ
ปีโป้
ในขั้นตอนที่สอง
ปีโป้นั่งลง
เขาอาจจะไม่ทำนะคะ แต่ถ้าเมื่อเกิดเขาเกิดการเรียนรู้หลังจากที่เราทดลองเรื่อยๆนะคะ
เก่งมาก
ขั้นตอนที่สองที่เราทำพอเราย้อนเราเอามาทำในขั้นตอนที่สี่อีกครั้งนึง
ตี
เขาอาจจะ
นะ
มีปฏิปฏิกิริยาตอบสนองที่ดีขึ้นนะคะ เนื่องจากเกิดจากพฤติกรรมการเรียนรู้นะคะ ว่าถ้าได้ยินเสียงกระดิ่งเขาจะได้กินอาหารนะคะ เขาก็จะมีการแสดงตอบสนองพฤติกรรมสิ่งนั้นกับเรานะคะ ค่ะสำหรับอาทิตย์นี้ก็คง จบกันเพียงเท่านี้นะคะสำหรับที่ติดตามกันมาทั้งหมด หนึ่งเดือนเต็มๆ หรือว่าถ้ารวมครั้งที่แล้วด้วยก็เป็นสองเดือนด้วยกันนะคะ เราก็จะสังเกตเห็นว่าสุนัขจะมีพฤติพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ คือเกิดการเรียนรู้มากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ยังไงเราก็ไปเจอกันที่ในห้องเรียนแล้วกันนะคะ ขอบคุณค่ะ